หลายๆคนกำลังมีคำถามเรื่อง frame rate นะครับที่อยู่ในแอปพลิเคชันของ Insta 360 นะครับ วันนี้ใครอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของ frame rate นะครับความละเอียดของวิดีโอ แล้วก็ bitrate ด้วยไปเดี๋ยวเราจะไปทำความเข้าใจแบบบ้านๆกันนะครับ แบบง่ายๆกันเลย มาดูกันเลย ตอนนี้หลายๆคนเข้ามาเล่นกล้อง Insta 360 กัน แต่ยังไม่เข้าใจเลยว่าเฮ้ย frame rate bitrate ขนาดไฟล์วิดีโอมันต้องปรับไปที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันแบบคร่าวๆ ไม่ต้องเจาะลึก เพราะว่าถ้าเจาะลึกแล้วเนี่ยมันจะปวดหัวแล้วมันจะมึนโอเค สิ่งแรกเลยนะครับที่เราถ่ายวิดีโอนะครับ เมื่อไหร่ที่เรายกวิดีโอถ่ายเนี่ยมันไม่ได้เป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ มันเป็นภาพธรรมดาที่มันเกิดขึ้นอยู่ในกล้องถ่ายวิดีโอนั่นเอง เพราะฉะนั้น frame rate เขาจะเรียกว่า frame per second นั่นหมายถึงว่าภายใน 1 วินาทีนั้น จะมีภาพทั้งหมดกี่ภาพ ตัวอย่างเช่น 24 FPS นั่นหมายถึงว่า 1 วินาทีก็จะมีภาพทั้งหมด 24 ภาพอยู่ใน 1 วินาที 25 FPS ก็หมายถึงมีภาพอยู่ทั้งหมด 25 ภาพนะครับ ภายใน 1 วินาที หรือแม้แต่ 30 FPS นั่นก็คือก็จะมีภาพทั้งหมด 30 ภาพอยู่ภายใน 1 วินาที แล้วเราจะใช้ frame rate ที่เท่าไหร่ดี ก็พูดง่ายๆสั้นๆ ก็คือควรจะใช้ที่ 30 FPS เพราะว่าจำนวนภาพที่มากขึ้นภายใน 1 วินาทีนั้น ก็จะทำให้ไฟล์ภาพนั้น smooth ขึ้น ถูกต้องไหมครับทุกคน เพราะฉะนั้นถามว่าใช้ได้ไหม 24 25 30 ใช้ได้เหมือนกันหมดเลย ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ในแอปพลิเคชันของ Insta 360 จะสังเกตว่าถ้าเรา Export ไฟล์ไปนะครับที่ 1080p เขาจะกำหนดไว้เลยที่ 30 FPS เพราะฉะนั้นทุกๆคนไม่ต้องไปกังวลว่าเราจะใช้ 24 หรือ 25 ใช้ที่ 30 เลยสำหรับแอปพลิเคชันของ Insta 360 แล้วถ้าเราจะต้องการ Export 4K ล่ะ ก็ทำได้ เราก็ใช้ frame rate ที่ 30 เช่นกันนะครับ โดยที่เราจะ Export ด้วย 4K ไม่มีปัญหา เพราะว่า frame rate ยังเท่าเดิม แต่ขนาดวิดีโอ 4K ก็จะใหญ่กว่าขนาดของไฟล์วิดีโอ 1080p นั่นเอง อันนี้ข้อแรกก่อนเพื่อจะไม่ให้ทุกคนงงนะครับ และอัตราส่วนของ frame rate มีผลกับขนาดของไฟล์วิดีโอไหมต้องบอกเลยไม่มีผลนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องเลยอัตรา frame rate ก็คืออัตรา frame rate ที่ถูกกำหนดไว้ก็คือ 30 FPS ในแอปของ Insta 360 หลายๆคนยังไม่เข้าใจว่าเฮ้ยอัตรา frame rate มันมีผลกับขนาดของไฟล์ที่เรา Export มาไหมมันไม่มีผลนะครับทุกๆคนเอาละครับต่อไปเดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องของ bitrate กันนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนจะเห็นแล้วว่าเวลาเรากด Export ปุ๊บเนี่ย อัตโนมัติเลยที่แอปพลิเคชันมันให้เรา Export ก็คือความละเอียดของวิดีโอเนี่ยที่ 1080p และทุกคนสังเกตว่าอัตรา frame rate มันจะเป็นเลข 30 สีเทาๆเห็นไหมและเมื่อเราลงไปดูข้างล่างที่ bitrate ทุกคนจะเห็นไหมครับมันจะเริ่มให้เราที่ 25 เพราะฉะนั้นแอปของกล้อง Insta 360 เขาน่าจะคำนวณมาเรียบร้อยแล้วว่าเราสามารถใช้ bitrate ที่ 25 50 100 หรือ 150 ได้ทั้งหมดนะครับซึ่งอย่าไปใส่ใจว่า bitrate มันคืออะไรมันทำหน้าที่อะไร bitrate มันมีรายละเอียดเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปใส่ใจกับมันเราใส่ใจแค่ว่าแอปพลิเคชันของ Insta 360 เนี่ย ถ้าเราจะ Export ไฟล์วิดีโอควรจะเริ่ม bitrate ที่ 25 หรือ 50 หรือ 100 หรือ 150 เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราไม่ต้องไปใส่ใจว่า bitrate ต้องเท่าไหร่เราเข้าใจก็พอว่าแอป Insta 360 เนี่ยเขากำหนดมาให้เราใช้ตั้งแต่ 25 ขึ้นไปนะครับจนถึง 150 แต่คลิปนี้อยากจะบอกทุกๆคนว่าการใช้มือถือตัดต่อวิดีโอนะครับพี่อ๋อยแนะนำให้ใช้ 25 50 หรือ 100 นะครับขึ้นอยู่สเปคของโทรศัพท์ว่าเรามีพื้นที่เก็บเยอะไหมเพราะว่า bitrate มีผลกับขนาดของไฟล์วิดีโออาจจะใหญ่ขึ้นเล็กน้อยนะครับมีส่วนเกี่ยวข้องเล็กน้อยเพราะฉะนั้นทุกคนจะเห็นแล้วว่า bitrate ที่เราจะใช้กับกล้อง Insta 360 ในการ Export ใช้ 25 50 หรือ 100 นะครับอย่าให้เกิน 150 แต่ใครที่ใช้คอมพิวเตอร์ในการ Export ไฟล์เพราะแนะนำให้ใช้ 150 อัดให้เต็มที่ไปเลย สิ่งที่จะทำให้ไฟล์วิดีโอใหญ่นั่นก็คือความละเอียดของวิดีโอนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น 1080p 4K 8K อันนั้นไฟล์ก็จะใหญ่ขึ้นไปตามลำดับนะครับส่วน bitrate ก็ fix ไปเลยถ้าจะ Export ไฟล์ผมแนะนำในมือถือให้ใช้ 50 หรือ 100 นะครับส่วนในคอมพิวเตอร์ให้ใช้ 150 เต็มอัตราไปเลยนะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับหลายๆคนที่กำลังติดปัญหาในเรื่องการ Export ไฟล์ในแอปพลิเคชันของ Insta 360 นะครับใครอยากเรียนรู้เกี่ยวกับกล้อง Insta 360 และการใช้งานนะครับก็ลองกดติดตามช่องนี้ไว้นะครับช่องของผมก็ยังมีการเดินทางท่องเที่ยวอยู่เหมือนเดิมนะครับยังไงเข้าไปดูแล้วก็ให้กำลังใจได้นะครับขอบคุณครับไปแล้ว